วันพรุ่งนี้ 15 ค่ำเดือน 12 อีกหนึ่งเทศกาลสำคัญของไทยวันลอยกระทงมาถึงแล้วนะคะ ซึ่งกิมมิกน่ารักน่ารักเมื่อถึงเทศกาลนี้ก็คงเป็นเรื่องการโพสต์รูปหรือข้อความเด็ดๆ ส่วนนักแสดงช่อง 7HD ของเราแต่ละคนมีแคปชั่นอะไรคมๆขำๆบ้างไปดูกันค่ะ
แคปชั่นลอยกระทงของฮาน่าก็คือหน้าก็ลอยแล้วกระทงไม่ต้องลอยก็ได้มั้งหยอกเล่นค่ะ
ลอยกระทงอาจจะหลงทาง แต่ถ้ามาลอยข้างๆเราอาจจะหลงเรานะจ๊ะเธอ
ไม่แปลกหรอกครับที่กระทงจะหลงทาง เพราะขนาดผมนั่งข้างๆผมยังหลงคุณงอ <laughs> เอาวะ
กระทงยังหลงทางแล้วเมื่อไหร่เธอจะหลงมารักเราบ้างล่ะ
เขาว่าใส่เงินในกระทงแล้วได้บุญ และถ้าอยากได้เบอร์คุณต้องทำยังไง
ลอยกระทงไปกับใคร แต่ยังไงก็ไม่เท่าลอยหัวใจไปกับเธอ
กระทงยังหลงทางแล้วเมื่อไหร่เธอจะหลงเรา
คบคนพาลพาลไปหาผิด เรามาคบเราดิ เราพาไปลอยกระทง
ลอยกระทงปีนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะคำนึงถึงการรักษาสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ
หรือว่าถ้าไปเนี่ยก็ไปกันหลายๆ คนไปกันเยอะๆแล้วใช้กระทงเดียวเท่านั้น
ลอยกระทงเราก็อยากจะให้ใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับธรรมชาติจะดีที่สุด
หนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวนะคะช่วยกันประหยัดแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
แล้วก็อย่าลืมคำนึงถึงความสะอาดแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ลอยกระทงอย่างมีสติค่ะ
หรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่อยากออกจากบ้านไม่อยากไปเจอคนเยอะๆนะคะก็ลอยออนไลน์ได้นะคะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ละเว้นของมึนเมานะครับแล้วก็กระทงเนี่ยถ้าเป็นขนมปังให้น้องปลาได้ก็ยิ่งดีเลยครับช่วยทำให้ธรรมชาติเนี่ยไม่เสื่อมเสียครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ